สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่อง YouTube ช่องลุงช้างเฉยๆวันนี้พามารีวิว สวนทุเรียน สวนทุเรียนนะครับอยู่ เขาเพิ่มบ้านนา นครนายกนะครับสวนนี้อยู่ ติดถนนลาดยางเส้นนี้นะ ลาดยางรถสวนนะครับรถสวนได้นะครับ รถสวนได้นะครับเดี๋ยวจะพา ท่านดูไล่ไปนะครับไล่ไป สวนนี้เนื้อที่สิบไร่นะครับสิบไร่ สิบไร่นะครับ มีททุเรียนประมาณสามร้อยต้นนะหลากหลาย นะครับหลากหลาย อ่านี่ทางเข้าสวนนะครับทางเข้าสวนดูไปพร้อมกัน แล้วก็มีคลองคลองส่งน้ำฮะตรง คลองส่งน้ำหน้าสวนนะครับ นี่นะครับมีที่ระบายน้ำนะครับด้านหน้าเป็นคลองส่งน้ำมาที่ขุดระหว่างข้างถนนข้างถนนหลักนะฮะ เนี่ยคลองเนี้ย สภาพเป็นอย่างนี้ครับ ที่ทางเข้าสวนนะครับเข้าสวน เข้ามาก็เจอต้นเงาะ <laughs> ต้นเงาะ เนี่ยเงาะยังเขียวอยู่เลยฮะเขียว นะครับ เนี่ยเขียวเด็ดทานได้เลยเนี่ยเขียวมีสุกมีเขียว นะครับ เนินเป็นเนินนะครับเป็นเนินแล้วไม่น้ำไม่ท่วมน้ำไม่ท่วมนะฮะเนี่ยต้นเงาะ ต้นเงาะ มีเงาะ หลักๆฮะทุเรียน ทุเรียนอายุ ห้าปีห้าปีหกปีเจ็ดปีนะ เนี่ยต้นทุเรียน นะครับทุเรียนประมาณสามร้อยต้นนะฮะ อันนี้ก็มังคุดฮะมังคุดมังคุดนะครับ มังคุดก็กำลังออกกำลังออกฮะ มีหลากหลายฮะหลากหลาย อันนี้มะยงชิดฮะมะยงชิดมะยงชิดออกไปแล้ว นี่เขาปลูกไว้หลากหลายนะครับ มะยงชิด นั่นทุเรียนทุเรียน ทุเรียนเนี่ยทุเรียนต้นนี้ลูกเต็มเลยลูกเต็มเลย นะครับมีบันไดลิง บันไดลิงเหล็กขึ้นไป หมอนทองนะหมอนทองนะ เดี๋ยวพาดู เนี่ยท่านเยอะแยะเลยลูกติดดีมากเลยปีนี้นะครับ ดูไปพร้อมกันดูไปพร้อมกัน เนี่ยเนี่ย เนี่ย ติดลูกเยอะแยะเลย ระบบน้ำท่าวางไว้ดีนะครับวางไว้ดี เนี่ยมีสปริงเกิลนะครับ กระท้อนกระท้อนที่ห่อ ที่ห่อคือกระท้อนเลยนะ คือผลผลิตจะได้ต่อเนื่องเลย ทุเรียนเสร็จทุเรียน มังคุด เสร็จแล้วก็เก็บกระท้อนต่อเนี่ย หมุนเวียน หมุนเวียนได้ทั้งปีเลย นะครับเนี่ยทุเรียน ต้นที่ยังไม่ให้ผลผลิตก็มีไล่ๆกันไปไล่ๆกันไปนะครับ เนื้อที่สิบไร่นะสิบไร่ ผมต้องเดินเร็วหน่อยนะครับ ขนุนก็มีขนุนก็มีนะ ขนุนก็มีนะครับ มีคนดูแลนะครับ ท่านซื้อแล้ว ก็มีคนดูแลให้ต่อนะให้ต่อนะครับ ทุเรียนก็เก็บไป บ้างแล้วเก็บไปสามรอบแล้ว อันนี้ยังเหลือยังเหลือ นะครับ ด้านหลังฮะด้านหลังติดคลอง ติดคลองนะครับ คลองบ้านนา ข้างหลังก็เรียกคลองบ้านนาจะเล็ก เนี่ยดูต้นนี้ดูต้นนี้นะครับทุเรียน ลูก ต้นนี้น่าจะยัง ยังไม่ได้เก็บฮะ ลูกบานเลย <laughs> ลูกบานเลย สักสามยี่สิบสามสิบลูกได้ จากข้างล่างไปถึงข้างบน นะครับ ถามคนดูแลแล้วทุเรียนประมาณสามร้อยต้นฮะสามร้อยต้น เนี่ยทุเรียนปลูกไว้เต็มเลยฮะ หมอนทองนะหมอนทองด้วยได้ราคา
ท้ายเจอยัง
นี่ครับเนี่ย ทุเรียน
ท้ายเจอยังอ่ะ
เจอแล้วครับ นี่ไงทุเรียน
ลูกใหญ่มาก
เด็กบอกลูกใหญ่มาก เนี่ยทุเรียนเต็มพื้นที่เลยนะครับ
สุดท้ายตะกี้ได้เจอ
สามร้อยต้นเนี่ยสามร้อยต้น
โอ้
ไปเก็บเลยเงาะเก็บเลย
ฮะ
เก็บเก็บใส่ถุงเลย
โอ้มีเงาะมีเงาะ มีเงาะสวย
ครับกินบ้านเรา
ผ่านมามีเงาะสวยเดินผ่านมา
เนี่ยทุเรียนครับทุเรียน ทุเรียนก็ประมาณเจ็ดปีเจ็ดปีฮะ ท่านเก็บผลผลิตได้อีกยาวนะครับ เนี่ยเนี่ย เป็นเงินทั้งนั้นเนี่ยเงินทั้งนั้นท่าน
อันนี้มัน
คือลงตรงนี้ เอ่อผมบอกราคาหรือยังไร่ละสองล้านนะ
ตรงนู้นคือต้นอะไรอ่ะ
ไร่ละสองล้าน
สุดท้ายตรงนู้นคือต้นอะไรอ่ะ
ตรงนี้ เข้าจากถนน
สุดท้ายตรงนู้นคือต้นอะไรอ่ะ
ถนนแก่งคอยสระบุรีมาสองกิโลถึงถึงสวนเนี่ย ตำบลเขาเพิ่มนะเขาเพิ่ม ท่านใดสนใจเนี่ยกระท้อน
นี่ต้นอะไรอ่ะผู้ไทย
กระท้อนจ้ะกระท้อน
จะทอด
เนี่ยกระท้อน ห่อนะครับห่อมีได้ราคา แบบเนี่ยกระท้อนดก นะครับ เข้าจาก ถนนหลัก
ย่าเดินมาไม่ทัน
สองกิโลถึงแปลงเลยนะครับถึงแปลง
แล้ว เฮ้ย
เนี่ยด้านหลังยังมีพื้นที่นะครับลงไว้ยังไม่เต็ม อันนี้ก็เป็นผักอะไรเนี่ย กินกระลาบฮะ ปลูกคือเด็ด อ่ ชะอมก็มี นะครับ ถ้าไม่มีผลไม้แล้วก็เก็บผักขายได้นะครับไม่ว่าง นะครับ เนี่ยยอดยอดอะไรมันปูอะไรเล็ก มันปูครับมันปู อ่าชะมวงต้นแต้ว มีหมดนะครับมีหมด พาท่านมาดูหลังสวน หลังสวน มีไฟมีไฟถึงแปลงนะไฟ ไม่ต้องห่วงนะ ถ้าท่านอยากมาพักผ่อนนะครับด้านหลัง ยกน็อกดาวน์มาตั้ง พื้นที่ที่ติดคลองอะติดคลองติดคลองบ้านนาน้ำทั้งปี คลองบ้านนาก็ไหลมาจากนู่นนะทาง ทางมวกเหล็กทางแก่งคอยนะ อันนี้ก็เยอะเยอะต้นใหญ่ ข้างบนเป็นสิบลูกเลยนะ ไหลมาจาก แก่งคอย ไหลมาจากแก่งคอยนะครับ แถวมวกเหล็กแก่งคอยแล้วก็ไหลลงแม่น้ำบางปะกงคลอง คลอง บ้านนาคลองบ้านนาน้ำท่าหน้าแล้งก็ไม่มีไม่มีแรงเนี่ยทุเรียนครับทุเรียนครับ <laughs> โอ้ เห็นเงินเลยฮะเล่นเห็นเงินนะครับ ซื้อแล้วก็ท่าน มีคนดูแลนะครับ ท่านจะเหมาว่าปีเท่าไหร่ก็ว่าไป ซื้อแล้วก็ไม่ต้องมาลงทุนอะไรแล้วฮะ ให้คนดูแลแล้วเก็บตังค์ที่เราลงทุนไป ผมจะมา ถ่ายให้เห็นนะครับด้านหลัง นี่เขาวางระบบระบบน้ำฮะ ดึงน้ำมาจากคลองบ้านนา อ่า มันมัน มันลกชัดไปหน่อยก็ เนี่ยเนี่ยที่เห็นเนี่ยเห็นในในในภาพคลองบ้านนานะครับน้ำท่า ไม่แรงนะครับ อีกคลิปจากช่องลุงช้างนะครับผมบอก บอกเนื้อที่บอกราคาไปแล้วนะครับ สนใจก็สอบถามมาศูนย์ แปด สอง เจ็ด หก เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด หก เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ครับ ลุงช้างเฉยๆนะครับช่องลุงช้างมีที่ มีสวน ให้ท่าน เลือกซื้อเลือกหาได้ มากมายนะครับ ครับปลายคลิปนะฮะจบด้วยภาพนี้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ